จไหน อันนี้จาก EP Five Force นะครับ
ครับ
Five Force Analysis เขาถามว่าธุรกิจไหนที่มีทุนในการทำธุรกิจน้อย จะมีคู่แข่งเข้ามาแย่งส่วนแบ่งการตลาดง่าย
ครับ
ผมเข้าใจถูกไหมครับ
ขออีกรอบได้ปะ
บริษัทไหนที่มี ทุนในการทำธุรกิจน้อย เอาใหม่ ธุรกิจไหนที่มีทุนในการทำธุรกิจน้อย จะมีคู่แข่งเข้ามาแย่งส่วนแบ่งการตลาดง่าย ผมเข้าใจถูกไหมครับ
ส่วนหนึ่งแหละเป็นปัจจัยสำคัญข้อหนึ่งใช้คำนี้ <coughs> นะแต่นี้การใช้ทุนน้อยเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีอีกหลายหลายอย่างประกอบกันนะเช่น ต้องใช้ความเชี่ยวชาญไหม บางธุรกิจเนี่ยบางอุตสาหกรรมเนี่ยความเชี่ยวชาญสูงมากเลยนะ ดังนั้นต่อให้ใช้ทุนน้อยแต่มีความเชี่ยวชาญสูงมากเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าจะมีคู่แข่งเข้ามาได้ง่ายๆนะครับเช่นนะครับ เช่นอะไรดีเช่นธุรกิจ รับปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องเฉพาะด้านมากๆอ่ะในเชิงอุตสาหกรรมเลยพวกนี้ก็มีนะธุรกิจแบบนี้ที่เขาแบบ รับเหมือนแบบเป็น consult แล้วก็แบบว่าเหมือนเป็น turnkey ด้วยรับเหมาด้วยแต่ว่าเป็นแบบเป็นเฉพาะกิจมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้ทุนไม่สูงนะครับ
เกี่ยวกับเครื่องบินอะไรอย่างนี้ไหมเหมือนเคยได้ยิน
เครื่องบินอะไรวะช่างอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอออะไรแบบ บำรุงเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ ใช่ใช่ใช่อย่างนี้ก็เป็นก็ใช่ด้วยครับคือ
ครับ
เป็นกลุ่ม profession อ่ะคือแบบเป็นอาชีพที่แบบมีความเฉพาะเจาะจงมากๆดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยข้อหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่เสมอไปมันก็มีอีกหลายปัจจัยอะครับเช่นอย่างบอกเมื่อกี้ว่าโอเคละเงินทุนที่ถ้าใช้ลงทุนน้อยๆเนี่ยก็คู่แข่งก็จะเข้ามาง่ายใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดมีความเชี่ยวชาญสูงมากเงี้ย ก็ไม่ใช่ว่าคู่แข่งรายไหนจะเข้ามาได้จริงปะต้องมีความเชี่ยวชาญเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็3เนี่ย อาจจะมีเรื่องของ ข้อจำกัดของขนาดตลาดก็ได้นะ
ครับ
ข้อจำกัดของขนาดตลาดนะเช่น มันเป็นตลาดปิดอ่ะ <coughs> คือตลาดเนี่ยมัน ตลาดมันเล็กมากเป็นตลาด niche market ใช่ไหมถ้าเป็นตลาดเล็กมากตลาด
อืม
niche market เนี่ยถ้าเราเนี่ย ลงทุนน้อยก็จริงแต่ว่าเราเนี่ยครองตลาดหมดแล้วใช่ไหมครับครองตลาดหมดแล้วเนี่ยคู่แข่งก็เข้ามายากใช่ไหมครับยังไม่ใช่แค่นั้นอีกยังมีอีกเยอะแยะเลยเช่น
ครับ
มันมีสิ่งที่เรียกว่าswitching cost สูงนะการที่ลูกค้าเนี่ยจะเปลี่ยนจากเจ้าเดิมเนี่ยไปเป็นเจ้าอื่นเนี่ยต้นทุนในการเปลี่ยนสูงมากเลยนะสูงมากเลยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เปลี่ยนกันพอลูกค้าไม่เปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันแปลว่าต่อให้คุณมี ต้นทุนที่ต่ำเข้ามาลูกค้าใหม่เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะแย่งลูกค้าได้อะนึกออกใช่ไหม
ครับ
หลายปัจจัยมากๆเลยและยังไม่นับเรื่องภาครัฐมาเกี่ยวข้องถ้าเกิดในบางอุตสาหกรรมเนี่ยภาครัฐเขาจะจำกัดใช่ป่ะว่าเฮ้ยธุรกิจนี้ให้ได้ แค่ไม่กี่รายนะ2ราย3รายไม่ใช่2ราย3ราย5รายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เต็มแค่นั้นอย่างเงี้ยเป็นต้น โอ้โหหลายปัจจัยนะหลายปัจจัยที่จะมี คูคุ้มกันที่ทำให้ธุรกิจอื่นหรือธุรกิจใหม่ไม่เข้ามาอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือจะไปพิจารณาได้ด้านนั้นด้านเดียวคงไม่ได้ครับ
ครับ
ครับ
ก็ลองไปฟัง คลิปไฟซอสซึ่งเขาก็ฟังอยู่นะ <laughs> เขาก็ถามมาจากคลิปนั้นแหละนะครับ อาจจะดูมันมีหลายตอนไงอาจจะดูตอนนั้นแล้วก็เกิดสงสัยถามขึ้นมาเพื่อย้ำว่าตัวเองเข้าใจถูกหรือเปล่านะครับ
โอเค นะครับ
คำถามสุดท้ายพอละนะครับ ยาวมากเลยอันนี้